ให้ก่อนเลย1ชุด เฮ้ย โอ้ย เวกเตอร์เกมมิ่ง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกลับมาเล่นเวกเตอร์นะครับห่างหายไปนานกับการลงคลิปนะครับปืนนี้เลยกลับมาเล่นหน่อยเซตนี้นะครับเป็นเซตที่เน้นคล่องเล็งเร็วแล้วก็ยิงแรงนะครับสังเกตว่าจะไม่มีคุมปืน Under Barrel มาเลยก็คือเน้นไล่ยิงนะครับโอเคไม่รอช้านะครับเราไปดูของแต่งกันเลยบาเรลผมใส่ตัวที่2นะครับ Def 4อันนี้แค่ stat ก็บวกโหดครบๆทุกอย่างแล้วนะครับตัวนี้ต่อมาเป็นกระสุนนะครับผมใส่เป็น40นัดนะครับก็ไม่พอดีสำหรับเวกเตอร์นะหมดเร็วมากแถม reload ช้าอีก grip tape นะครับใส่ไปตัวเพิ่มความคล่องนะครับหยุดวิ่งเอาปืนลงไปยิงเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ได้เล็งเร็วด้วยแล้วก็ท้ายเป็นเล็งเร็วนะครับส่วนที่สุดท้าย optic เป็น Solo Zero ครับผมไปอย่างรวดเร็วครับของแต่งเดี๋ยวรีบตามไปดูในเกมมาต่อนะครับคลิปนี้ผมเล่นเป็นโซโล่นะเน้นเอาเวกเตอร์มาไล่ยิงทีละตัวเลยนะครับโคตรมันแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ ลุย ข้างบนไม่น่ามีเช็คข้างบนก่อนจ้าเอ๋ เฮ้ยได้สแกนเฟรียว เจอไหม เนี่ยล่ะ30 เมตร มันหนี เองอยู่ ตอนแรกมันวิ่งมาห้องนี้ผมก็นึกว่าแบบมันจะวิ่งออกอะไรเงี้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะ โอ้รวยมาจากไหนครับเนี่ย โอ้แล้วกูแต่ง คลิกอะไรเนี่ย no นายต้องถูกฆ่า ลองเอาคลิกซิกไปยิงดีปะ แต่งโคตรเอ๋อเลยเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าของแต่งบั๊กทำให้โหด ไงล่ะเจอของแต่งบั๊ก ให้ก่อนเลยหนึ่งชุด ปรับ ต้องเปลี่ยนปืนหลักนิดนึงนะครับ ลุย พวงมันเครื่องบินผ่านซ้ายใช่ป่าวะ โซโล่นี่แบบ หาคนยากมากเลยเฮ้ยเส้นกระสุนแวบๆไปละ เฮ้ยสองตัวเลยวะ เฮ้ยแอร์ไตโอ้โห10 ล้อก็เพิ่งเอามาไอ้ชั่ว บักคนชั่ว เมื่อกี้มันเอาฟาร์มันมายิงผมเกือบแห้ง ใช้ธงจีนนะครับมันจะเพิ่มบัฟการยิงคมให้เรา ไม่อยู่ในบ้านเหรอวะโอ้ยอันนี้มันลานจอดรถนี่หว่าอาตาเอเอาหายไปไหนวะล่อนเหรอเนี่ยหรือว่าผมตาถั่วมองไม่เห็นเองวะเนี่ยประตูมันเปิดด้วยนะ เปิด UV ใหม่ดิยังไงก็ต้องเจอว่ะตอนนี้มันไม่มีโค้ด เอ้า มันนอนติ๋มอยู่นี่ ติ๋มอย่างนั้นเหรอ หากันตั้งนานนะ <laughs> กำลังลงเหมือนกัน น่าเจอ RPG อีกแล้ว เวกเตอร์เกมมิ่ง ทำไมมีแต่คนอยากทำร้ายรถวะคือมันไม่ยิงผมเลยนะเมื่อกี้มันจะเอาแบบ10 ล้อ <laughs> SUV ผมไปอย่างเดียวแหละเมื่อกี้หน้าผมมันมีคนปะ SUV อะ ร็อกเซียน่าวะชื่ออ่านยากชิบหาย เอาเทพไปทางไหนเนี่ยอย่าว่าชื่อคนอื่นเลยนะ คนก็มาถามชื่อเราว่าอ่านยังไงครับพี่ ไม่มาลงหลุมหรอ ไม่นะ ก็อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า ใครสั่งใครสอนเนี่ยเอาเวกเตอร์เคมายบ้าเอ้ยกระสุนแม่งไปไม่ทัน วุ่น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  เฮ้ยเฮียนอกยิง โอ้สตันเลย แฮ่ว่าต้องโผล่รูนี้ เฮ้เฮ้ โอ้รถพังอีกแล้วอ่ะ นี่ทนายมันยิงจากบ้านแน่เลย หรือว่าบนหอวะ รถคันนี้มันน่าขโมยอยู่นะผมว่าไปแล้ว โอ้เลือดพอกันเลย โอเค ล้อไฟโกลไรเดอร์ <laughs> ดูดิ เราไม่มีตังค์ซื้อแล้วก็ดอยของคนอื่นมาเล่นนี่แหละ ถ้ามีมอไซค์ skin Ghost Rider นะบอกเลยว่าสุดยอดแค่นี้ก็เรียกตีนที่หายแล้วเนี่ยโหล้อไฟ โอ้โหขอวง gaming แล้ว น่าโดนยิงอย่างเลยคันเนี้ย กดในตัดก่อน เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเราต้องไปทางลัดแล้วล่ะ มันเขาสุดว่ะตัวนี้เขาสุดว่ะเฮ้ยสไนหรือเปล่าเฮ้ยนายเป็นสไนที่ยิงเราเนี่ยเลยเพื่อน ยี่แวบๆเหมือนไฟสไนอ่ะ วนก่อนทีนึงนะครับเพราะว่า mark bounty มันไม่ได้เป๊ะทุกจุด โอเคเจอแล้วนี่ รถติดพอดี เฮ้ยมันแอร์ไตดักปะเนี่ย นี่ไงเราโอ้โหเกือบผมเกือบไปยืนตรงนั้นละ ผมเกือบไปยืนตรงนั้นละ คนชั่ว แหมว่าละ ผมก็ว่าอยู่ดีๆทำไมแบบ ไอ้ mark แดงมันขึ้นใน map ถ้า mark แดงขึ้นใน map แสดงว่ามันแบบไม่ยิงก็ใช้ของอะไรทุกอย่างอะ <laughs> เกือบแล้วเกือบแห้งแล้ว เฮ้ยรถไม่อย่าพัง Ghost Rider ต่อหน้าต่อตา Ghost Rider ไปแล้ว อยู่กับเราไม่ได้ไม่นานแล้วดูดิไม่มีรถเล่นเลยเนี่ย มาแล้ว ผมจะมาดอย10 ล้อคันนี้ อุ้ยเลือดเต็มว่ะ อ้าวฝั่งนู้นยิงมาว่ะ นายไม่เข้าวงเหรอเฮ้ยโอ้โหอยู่ว่ะ ไปเข้าวงกัน ผมขับขาไปหาบอลตี้เลยดีปะไหนๆเราก็มี10 ล้อแล้ว เฮ้ย โอ้ย แม่งวางไม้ไว้ดีนะลงทัน โอเค PD มี1ขวามี1เอาตัวนี้แตกก่อนเดี๋ยวมันต้องมีออก1 2 3นัดเดียวเองอ่ะ แต่แล้วบอลตี้ไม่น่าใช้งานได้แล้วปะ ขนาดนี้ละเดี๋ยวลองเก็บดูเนาะ เออวะไม่ได้ละ10 ล้อ3 คันแล้วอ่ะทุกคน DMR มันกากไปเยอะละ ไม่มีคำว่า DMR โซนอีกต่อไป ตรงนี้ไม่น่ามีผมเช็คแบบทั่วถึงอ่ะ โอ้โหวันนี้เช็คขาดบอกเลยสักกำแพงเราก็จะไม่พลาดที่จะไม่เช็คอุ๊ย อ่ะกูพลาดไปหนึ่งกำแพงแล้วล่ะ ว้าวว้าว <laughs> กำลังพูดเลยถ้ากำแพงก็จะไม่พลาดที่จะไม่เช็คเนี่ยผมพลาดไปหนึ่งกำแพง <laughs> เกือบแตก จะพูดอะไรหล่อๆไม่ได้เลยอะฮะ คนเรา ผมอยากขึ้นไปเล่นสลิงข้างบนจังอะ คือถ้าไม่มีคนนี่ผมเฟี้ยวข้างบนคนเดียวเลยนะ แต่ถ้ามีคนผมก็แห้งเลย ไว้ก่อนดีกว่านี่ตรงนี้มาสงครามจอมเวทอะไรกันเนี่ย ไอซี่ เฮ้ยใต้ตีนมี โอ้โหดีนะถอยมาฉันได้ยินนายที่ที่ดีที่สุดที่จะเห็นใต้ตีนนะฮะก็คือกระโดดลงไปนี่แหละ หยอกแม่งโดดลงไปแม่งได้ยินผมก่อนเดี๋ยวรอวงออกแล้วกันนะ อย่าใจร้อน มันอยู่ใต้ตีนผมแบบติ่มๆเลยคือถ้าขวายิงผมผมแห้งอยู่นะผมมีเกราะคุ้มกัน ที่แน่นหนาที่สุดในเกมผมจะไม่กลัวสิ่งใด บ้านซ้ายมันต้องมีเจ้าของเพราะว่ามี10 ล้อไปทิ่ม แต่ผมเซ็งตรง10 ล้อผมอยู่ไม่ได้เนี่ยเด็ก โชว์รูมมีวะ คือที่ผมเล่นน้อยมากเลยนะเว้ยเฮ้ยในรถมีนี่ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่สังกะสี ตายยังกะเยี่ยว เหมือนคนมากเลยอะ เอาละผมต้องเตรียมตัวเอารถลงละ นี่ไงแม่งหลังผมตัวนึง ผมทำเป็นไม่เห็นมัน มันก็ทำเป็นไม่เห็นผม ต่างคงต่างไม่เห็นกัง โอเคมุมนี้มันยิงหัวผมไม่ได้ มุมนี้มันยิงหัวผมไม่ได้ โอ้โหวง Oh my god You better run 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 <laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะตันอะไร มาดิครับ โอ้โหแบ็คเทนยังแพ้ครับเวกเตอร์อ่ะน้องๆ20พอดีเลยว่ะ ร้องตรง <laughs> เปิดมาสวยแบบนี้ตาหน้าโยนยอกยังไม่โยนครับเดี๋ยวเอาปืนพกอีก เราลืมคิวว่าวันนี้เป็นคิวปืนพกเนี่ยแต่ผมหยิบปืนผิกเว้ยหยิบปืนผิกเลยมาเป็นเวกเตอร์ เฟรมสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไม่โยนไม่โยนเดี๋ยวไปปืนพกก่อน โอ้หมีมาหมี โหตาเล็กก็ สวยงามว่ะ
จ้ะกำลังเข้า
มา